วันนี้นัดมาตรวจมวลกล้ามเนื้อมวลน้ำหนักเท่าเดิมไหมหรือว่าเพิ่มมากขึ้น
เท่าเดิมนะพี่ ก็อาจ ก็เหมือนมันมันก็เท่าเท่าเดิมมันอาจจะมีเพิ่มนิดหน่อย <laughs> ครับผม
ทำอะไรบ้างที่บ้านตอนนี้รู้ว่านักฟุตบอลมันอยู่นิ่งไม่เป็นหรอกมันต้องหาอะไรทำ
ก็ก็มีก็ส่วนมากก็เล่นพวก bodyweight อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะมีดัมเบลอยู่ที่บ้าน ก็มีเล่นบ้างแต่ก็อาจจะไม่ทุกวันอะไรเงี้ยเพราะแบบบางวันเราก็ อาจจะไม่ว่างอะไรเงี้ยเราก็ เราก็ไม่ได้เล่นอะไรอาจจะวันเว้นวันสองวันวันอะไรเงี้ยแต่ก็ก็เล่นครับ
อยู่บ้านทำอะไรบ้างตอนนี้
ก็ไม่ได้ทำอะไรพี่ก็ทำกับข้าวกินเองบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ มีออกกำลังกายมีอะไรเงี้ยพี่ไปเรื่อยเปื่อยประมาณเนี้ยพี่เพราะว่าไปไหนไม่ได้ส่วนมากก็อยู่แต่แต่บริเวณบ้านที่พักครับ
เมนูทำเองเป็นเหรอทำอะไรได้
ก็ง่ายๆพี่ก็ไม่เป็นนะพี่ไข่ดิพี่ไข่ต้มไข่เจียวไข่ตุ๋นอะไรเงี้ยเมนูไข่ผัดกะเพราอะไรเงี้ยพี่ง่ายๆไปดิ ประมาณนี้พี่แต่ถ้าไปยุ่งยากก็ไม่เป็นครับ
ไม่เป็น
ใช่
พี่สารภาพพี่แอบขโมยคลิปเสียงของไมค์ในในในแอปหนึ่งมาใช้พอตัวเองมาเปิดดูตกใจไหม
ผมรู้แล้วว่าเล่นผมแล้วอะไรเงี้ยที่เห็นทีแรกเลยอ่ะครับก็เป็นแอปที่แบบเป็นร้องเพลงอะไรคาราโอเกะเหมือนแบบคาราโอเกะอะไรเงี้ยเราก็เหมือนเหงาอะพี่มันก็ไปร้องก็ลอง test เสียงเราด้วยอะไรก็เหมือนแก้เหงาได้พี่ ก็เหมือนนอกจากฟังเพลงเราก็ไปร้องร้องมั่วๆไปเพราะว่าใครไม่ฟังเราก็ฟังคนเดียวอะไรเงี้ยพี่อารมณ์ประมาณนั้น เห็นว่าอ่ะมันก็พอได้ก็เลยเลยอัปโหลดไปในแอปหน่อยอะไรเงี้ยครับ
มีคนดูเยอะไหม
อ่าน่าจะสักสามอะได้พี่
สามพัน
เนี่ยสามคนพี่
เบื่อลมฉันก็เป็นตัวโกงจนเธอต้องช้ำปวดแล้วแล้วเลิกกันแต่วันนี้ดีที่สองเรากอดกันนั้นอย่าลืม โปรดกลับมาหาคนเดิมๆอีกครั้ง ตั้งแต่เธอเดินไป เหงาจนควรใจ หรือขอเลิกเธอฉันขอเล่นใหม่ สักที
ทำไมถึงชอบแคลส
<laughs> ก็ยุคนั้นที่ผมเรียนมัธยมอะไรเงี้ยแล้วแบบเล่นกีตาร์เป็นก็เหมือนแบบมีแบงค์วงแคสที่แบบเพลงเขาออกมาทีมันเมื่อก่อนจะออกมาทีเป็นสิบเพลงอะไรเงี้ย ใช่ครับก็มีแบงค์มีกะลาพวกอะไรเงี้ยผมก็ชอบแต่แต่แบงค์อะไรเงี้ยผมก็เลยฝึกร้องมาตั้งแต่ตอนเด็ก โตมาก็เลยก็เลยซึมซับก็เลยชอบมันชอบเองอะพี่ ครับ
วัฒนา ร้องเพลงมาเพื่อฆ่าปลาวาฬเกยตื้นของซันดี้
ไม่ถึงขนาดนั้นพี่ผมสู้ปาวานไม่ได้หรอกโอ้โหใช่ปาวานเขาสุดยอดพี่ต้องมีเล่นกีตงกีตาร์ด้วยสู้สู้น้องไม่ได้หรอกครับผม
ชอบจังเลยเวลาสัมภาษณ์ไมค์มันได้ขำอ่ะมันตลกอ่ะโอเค เดี๋ยวตั้งบริษัทนะบริษัทฮาไม่จำกัดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมก็สไตล์เนี้ยพี่ฮาฮาไม่คลายเครียดเครียดไปไหมพี่โรคก็ระบาดอยู่เราก็ไปเครียดอีกก็เสียสุขภาพจิตไปพี่
ครับทีนี้มาวกถึงเอ่อหน้ากากสักนิดนึง
ครับ
แมสของชูสของสโมสร เอส ซี จี Muangthong United สวยมาก แล้วเขาบอกว่าเนื้อผ้าดีมากใส่ไปแล้วเป็นยังไงอะ
ผมว่ากระชับดีครับแน่นแล้วก็แล้วก็เนื้อผ้าก็ค่อนข้างที่แบบนุ่มแล้วก็ไม่ไม่หนามากเกินไปอะไรเงี้ย
เออ อืม
แล้วก็ ลองแบบเป่าอะไรเงี้ยก็ป้องกันแบบ ได้จริงอะไรเงี้ยครับผมผมก็คิดว่าดีนะ
แต่ดูสวยมากเขาบอกว่าสามารถซักวนได้หลายรอบด้วย
ใช่ครับเพราะว่าเขาเป็นผ้าครับเป็นผ้าทั้งอันเลยอะไรเงี้ยก็ก็สามารถแบบใช้แล้วก็สามารถซักแล้วก็มาใช้ได้ต่อได้อะไรเงี้ยครับผม
ครับ
ก็ซื้อทีนึงก็คุ้มเลยครับใช้ได้ตลอด
เออ
ครับผม
สั่งได้นะครับแฟนคลับ เอส ซี จี Muangthong United แมสดีมากๆนะฮะนะฮะ
ผมว่าดีนะพี่ดีดีผมผมลองใช้แล้วผมว่าโอเคเลยอะในความรู้สึกผมนะแต่ว่าคนอื่นผมไม่รู้แต่ผมอันนี้พูดตามความจริงที่ใช้อยู่นะตอนนี้อะไรเงี้ย ผมคิดว่ามันดี